สวัสดีครับ ผม MILE NOIRNESS วันนี้จะมารีวิวขนม Bigga แนวการ์ตูนน่ารัก ฝรั่งนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก่อนจะพูดนั้นผมบอกก่อนว่าขนม Bigga นี้สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven เท่านั้นนะครับผมของมีจำนวนจำกัดนะครับ ดูกันเลยดีกว่านะครับผม ขอนี้ก่อนนะครับผมนั่นก็คือขนม Bigga นะครับผมเฉพาะ 7-Eleven เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัว Marvel นะครับผม Marvel Puffy Sticker นั่นเองนะครับผม เป็นแนวสติกเกอร์นะครับ เป็นตัว Marvel เลย ในหน้ามีอะไรบ้าง Spider-Man Thor กัปตันอเมริกา Iron Man และ Hulk นะครับผม มีทั้งหมด 24 แบบให้สะสมนะครับผม มีจำนวนจำกัดนะครับผม ซึ่งจะไม่มี หมดเขตวันที่เท่าไหร่นะครับผม อันนี้คือเป็นเฉพาะหมดอายุนะครับผมของขนมนะครับ เข้าใจนะครับ ซูเปอร์ฮีโร่นะครับผม นะครับปกตินะครับผม มาเวล ด้านหลังคืออันนี้นะครับผม Puffy Sticker อยู่ในนี้นะครับผม จะมีข้อมูลข้างหลังด้วยครับ แต่ว่า จะเป็นยังไงนะครับผม เอานี้แกะก่อนนะดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา เห็นไหมจะมี Puffy Sticker นะครับผม เป็นแบบนี้เลย มี24แผ่นให้สะสมนะครับผม ภาพของแถบ ใช้เพื่อโฆษณาเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ นะจ๊ะ โอเค ดูว่านี้ได้อะไรนะครับผม แกะเลย ระวังหน่อยนะ อาจจะยากนิดนึง <laughs> แกะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ขนมออกก่อนนะครับ อันนี้ด้วย ถุงออกไป 1 2 3ปุ๊บ นี่ได้ตัวอะไรบ้าง มี ฮักใช่ไหมฮัก กัปตันอเมริกา อันนี้เป็น3นะครับ อันนี้อะไรตัวอะไร ตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้อะผมจะบอกว่าผมไม่ค่อยดูมาเวลเท่าไหร่นะครับผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยดูมาเวลนะครับผมช่วงแต่ติดโอตาคุนะครับผมหนังญี่ปุ่นนะครับการ์ตูนญี่ปุ่นก็ได้ ส่วนแนวการ์ตูนมาเวลผมไม่ค่อยได้ดูครับผมหลังจากที่ผมดูไอรอนแมนแค่ 1-3 ผมก็ไม่ค่อยดูอีกเลยนะครับผม ผมเจอก็ผมไม่เคยดูเหมือนกัน <laughs> ผมอาจจะดูตามไม่ทันสำหรับเรื่องมาเวลนะครับ ต้องขออภัยนะครับผม มีแค่นี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละ สำหรับ Bigga มาเวลนะครับ ต่อไปอันนี้บ้าง เป็น Bigga เหมือนกันนะครับผม แต่เป็นแนว คานะครับผมแต่ว่าจากในดิสนีย์นะ ดิสนีย์นะครับผม Pop Up Sticker มีให้สะสม 24 แบบนะครับผม มีอะไรบ้างในรูปนะครับ ราคาจะเป็นแบบนี้ปกตินะ และข้างละก็มีอะไรนะครับ มีแค่วันอายุของขนมเท่านั้นนะครับ ตารางอยู่ในนี้นะครับ แกะเลยดีกว่า Pop Up Sticker มีให้สะสม 24 แบบนะครับผม นี่เลย เอาก่อนนะ แกะดีกว่า ได้ไร อุ้ยอู้ โอ้จะนูนออกมาหน่อยนะครับผม อุ้ย ก็โอเคใช้ได้นะครับผม ได้ดีนะ จะบอกว่าต่างจากสติกเกอร์ของ Marvel นะครับผม มันเป็นแบบขาวๆเลยใช่ไหม มันจะในตู้เย็นเลยนะครับ ส่วนนี้นะแบบโอ้โหนูนๆออกมาหน่อย ถือว่าสวยนะครับผม ใช้ได้นะครับผมแต่ว่าเรื่องคานี้ผม เคยดูตั้งแต่ภาค1ภาค2นะ ภาค3ผมไม่เคยดู <laughs> ขออภัยด้วยเพราะว่าอาจจะติดตามไม่ทันช่วง ในหนังนี้นะครับ ผมข้ามไปก่อน มีแค่นี้นะครับผม ต่อไปเป็นแนว การ์ตูนอ้าว <laughs> รถสลักการ์ตูนน่ารักครับผมดิสนีย์แนวสาวๆเลยนะครับผม ก็จะมีแนวดิสนีย์อีกอันนึงกับ ลาพันเซลนะครับผม เอาไหนก็ดี เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า Bigga เซเว่นดิสนีย์ พรีเนสใช่ไหม อ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะครับผม Puppy Frame Sticker มีให้สะสม 24 แบบนะครับผม อันนี้ได้ไป mermaid นะ ส่วนนี้จะเป็น จำไม่ได้แล้วคือตัวอะไร <laughs> อันนี้เป็นซินเดอเรลล่าเนี่ยนะโอ้คาดเดาเฉยๆอาจจะทำไม่ต่างนะสำหรับดิสนีย์นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปสัตว์ เป็นปราสาทสวยๆนะครับราคาปกติเนาะ แกะไปดีกว่า Puppy Frame Sticker มีให้สะสม 24 แบบนะครับ แกะเลยดีกว่า ได้อะไร นี่ <laughs> เปิดมาก็เป็น Jingle Bell เลย <laughs> ไม่ใช่ Jingle Bell ลาพันเซลครับผม ลาพันเซลสิ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะสำหรับดิสนีย์นะครับ อันนี้เฉพาะแนวสาวๆนะครับผม นะครับ เข้าใจนะครับผม ก็สวยดีครับ อาจจะนูน นูนนะครับผม นูน ยังไงอะ นูนนิดหน่อย จะไม่เหมือนของคากับ มาเวลนะครับผม ของคาจะเป็นนูนก็เฉพาะตรงรถบางส่วนเท่านั้นนะครับ ส่วนของอันนี้ไม่ค่อยนูนเท่าไหร่นะ แต่เป็นแบบเรียบเรียบเลยนะผม แต่ว่าจะต่างกันนะครับ ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วก็ไม่มีปัญหานะ ฝากแบบนี้นะ ต่อไปอันสุดท้ายจะเป็นลาพันเซลนะครับผม ลาพันเซลยกพลลงมาอะไรนะคนละอย่างกันแล้ว Bigga Puppy Sticker มีให้สะสม 16 แบบนะครับผม โอเคด้านข้างปกติ ราคาปกติ ด้านหลังแกะเลย ดีกว่า Puppy Sticker มีให้สะสม 16 แบบนะครับ 16 แบบนะ บางอันนะให้สะสมไม่เท่ากันนะครับผมสำหรับ Bigga ขนมนะครับผมแกะเลยดีกว่า ว่าได้อะไร ได้ลาพันเซลเฉยเลย ลาพันเซลเลย อันนี้เหมือนคล้ายๆกับของมาเวลนะครับคล้ายๆกันเลยนะ เหมือนกันเลยนะครับแต่เป็นคนละแนวนะครับ ก็ โอเคใช้ได้นะ ถือว่าไม่มีปัญหานะครับผม ได้มาทั้ง รับได้กับรับได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าโอเคนะ ก็มีปัญหาอะไรออกนะครับ สำหรับพวกนี้นะครับ เอาละครับก็จบคลิปแล้วสำหรับขนม Bigga แนวการ์ตูนน่ารักสุดเท่ แนวฝรั่ง นะครับผม หากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหากผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ให้ผมทำอะไรก็บอกมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ